ที่อสมการเราทำคลิปให้กับมนุษย์ธรรมดาธรรมดา ที่ยังต้องตื่นมาแชร์อากาศหายใจอยู่ในโลกใบสีเทาๆดูนะครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า โลกใบสีเทาๆที่เราพูดถึงเนี่ย มันเป็นโลกที่มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำ ปะปนอยู่ร่วมกัน ปนเปไปมา จนได้ออกมาเป็นสีเทา แต่คุณรู้ไหมครับ ว่าจริงๆแล้วนั่นมันไม่ใช่มุมมองของผมเลยว่ะ ผมว่าโลกเนี่ย มันแปดเปื้อนแล้วก็ฉูดฉาดมากกว่านั้นเยอะเลยครับ โลกนี้มันมีทั้งความเกลี้ยกล่อม ความปลิ้นปล้อน ความหม่นหมองความผ่องใส ความงมงายความร่าเริงความถ่อยความสังกะบวย ความซวยความสวย ความเฮงที่มันละเลงปะปนกันอยู่มันไม่ใช่ขาวกับดำว่ะ หลายๆคนน่าจะเคยผสมสีใช่ไหมครับ คุณรู้ไหมครับ เวลาที่เราเอาสีแดงมาผสมกับสีเหลืองมาผสมกับสีฟ้า มาผสมกับสีเขียว มาผสมกับสีส้มมาผสมกับสีม่วง มาผสมกับสีเหยสีเหียวสีแหบ มาผสมกับสี48อะไรก็ได้ที่คุณพอใจ ผสมวนๆปนเปไปคุณจะได้สีอะไรออกมาครับ นั่นแหละครับโลกใบสีเทาๆที่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาอย่างเราเราต้องตื่นมาแชร์อากาศหายใจกัน โลกนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคนเลวหรือว่าคนดีแต่มันเป็นเฉดของความเลวดีที่มันมีอยู่ในตัวพวกเราทุกคน มันไม่ใช่เรื่องของความถูกหรือว่าความผิด แต่มันเป็นเรื่องของตรรกะความคิด ว่าคุณจะมองมาจากฝั่งไหน บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเวรหรือกรรม แต่มันเป็นเรื่องของสติ แล้วก็คุณธรรมที่เราจะใช้มันนำทาง ทำไมต้องโฟกัสแค่ที่สีดำขาว ในเมื่อเรายังมีสีสันอีกตั้งมากมาย คุณจะไม่ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มองเห็นสีสันพวกนั้นหน่อยหรอวะ?